เราจะมีข่าวดีเรื่องการช่วยตัวประกันเพิ่มเติมคนไทยเพิ่มเติมไหมคะ มีคณะทำงานที่เคยทำก่อนหน้านี้ได้มีการสานต่ออะไรยังไงไหม
คือตอนนี้เราคงต้องติดตามจาก กระทรวงต่างประเทศครับซึ่งก็ได้ทำหน้าที่แทน รัฐบาลและประชาชนโดยติดต่อทุกฝ่าย ผมก็ได้ช่วยประสานงานในฐานะที่เป็น ภาคประชาชนฝ่ายตำรวจก็ช่วยระดับหนึ่งเมื่อกระทรวงเทศ ได้ทำหน้าที่ ในเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่ออยู่ให้ปลอดภัย แล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันก็หน้าที่หลักอยู่ที่กระทรวงเทศแล้วผมก็ทราบ ในขณะนี้ว่า ตัวประกัน นะฮะ ที่ถูกจับไปไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะ จะไปทั้งหมดก็อยู่ใน ที่ปลอดภัยนะที่ปลอดภัยแต่ การที่จะปล่อยตัวประกันเมื่อไหร่นั้น นะ <coughs> ได้มีการชี้แจงในจากทุกฝ่ายว่าคงจะ ตกลงกันได้ก็คงจะปล่อยในเร็ววันนี้แต่ขึ้นอยู่กับ การหยุดยิง นะฮะ ซึ่งจะเกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัยทุกฝ่ายแล้วก็ตกลงการ แลกเปลี่ยนทั้งสองฝ่ายคือทางฝ่าย ปาเลสไตน์และทางฝ่ายอิสราเอลแต่ขณะนี้ ทางสหประชาชาติ แล้ว <coughs> องค์การอนามัยโลก แล้วประเทศต่างๆก็ผลักดันอยากจะให้เกิดการหยุดยิงแล้วก็ ให้ยุติความเดือดร้อนซึ่ง มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแต่ละวันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็ก และผู้สูงอายุผู้ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามก็ ได้รับความเดือดร้อนและก็เสียทุกวันเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมที่จะให้เกิดการยุติหยุดยิง ชั่วคราว ซึ่งจะเกิดขึ้นเร็วนี้เพราะว่าถูกกดดัน สำหรับตัวประกันคนไทยผมคิดว่า ถ้ามีการหยุดยิง แล้วก็มีการปล่อยตัวประกัน ตัวประกันคนไทยน่าจะเป็นชุดแรกๆ ที่ได้รับการ ปล่อยตัวออกมาอันนี้เป็นการ คาดการณ์นะ
อืม แต่ว่า ที่ไปทำงานมาเราส่งไม้ต่อไปทางรัฐบาลให้ข้อมูลไปทางรัฐบาลหมดแล้วใช่ไหมคะ
คือ สำหรับ บุคคลที่ผมส่งไป ช่วยเหลือเพื่อพูดจากับผู้แทนของฮามาสที่กรุงเตหะรานประเทศอิหร่านนั้น ตอนนี้ก็ ท่านอาลีเพนตัวแทนก็ได้กลับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและอีกคนหนึ่งที่ไปร่วมคณะที่ยัง ติดตามเรื่องนี้อยู่ที่อิหร่านก็จะกลับมาในวัน พรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม ในเรื่องของตัวประกัน เพิ่มจากที่ผมได้ชี้แจงในวันนี้แต่ผมต้องบอกว่า กระทรวงเทศของเราก็ได้ทำหน้าที่ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วแล้วก็ สหประชาชาตินะและ องค์กรระหว่างประเทศก็จะช่วย ปกป้องตัวประกันให้ออกมาโดยเร็วนะครับ
แสดงว่าคนที่ท่านส่งไปที่